อ่ะสวัสดีครับ ชาวคริปโตทุกท่านนะครับผมชาว บิตคอยน์ ชาว Ethereum นะครับชาว เอดา ชาว Dogecoin แล้วก็ชาวชิบะทุกท่านนะครับผมอ่าบอกเลยว่าครั้ง เมื่อวานนะครับเมื่อวานเป็นการที่เทรดมันมากนะครับแต่ว่าไม่ได้อัด เลยนะครับผมเพราะว่ามันยังยุ่งๆอยู่นะครับผมอ่า ผมได้ช้อน Ethereum นะครับลงมาถึงตอนนี้นะครับผม ช่วงราคาแบบ สี่พัน เกือบ สามพัน นะครับผมนะครับผมช่วงนั้นนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยช่วงเนี้ยแล้วก็ แล้วก็มันก็มีราคาที่แบบทำทำขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ขายเพราะว่าเฮ้ยมันค้าขายช่วงนี้มันมันยังกำไรไม่ค่อยแรงทีนี้ตอนเนี้ยผมเริ่มมาขายตรงบริเวณนี้นะครับด้วย สี่หนึ่งสาม เอ้ย สี่หนึ่งเจ็ดหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอดูก่อนน่าจะสี่หนึ่งหกหรือเปล่า มีคำสั่งซื้อขายนะครับนี่ นะขายหมดเลยอ๋อ สี่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับผมก็เรียกว่าขายหมูนะครับผมแต่ก็เล่นรอบสั้นๆก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ก็ได้มานิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็แบบเหมือนแบบเล่นให้ไขหายหายคันเฉยๆ <laughs> เพราะจริงๆแล้วผมก็มีนี่ครับจากการเอาไปเนี่ยนะครับผมเอาไป staking เอาไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะฉะนั้นไอตัวที่เก็บยาวที่ผมจะเก็บไว้ขายตอนช่วงพีคนะครับผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะมีเงินสดอยู่ใช่ไหมครับผมขายไปนะครับ บิตคอยน์ผม อ่าได้มา หกหมื่นหนึ่งพัน กว่าแต่ผมกำลังเล็งอยู่ว่าเฮ้ยผมจะขายดีไหมจริงๆอ่ะผมไม่อยากขาย Ethereum เลยผมบอกได้เลยนะครับผมว่า ปีหน้านะครับผม ปีหน้าเนี่ย Ethereum อ่ะ สองจุดศูนย์ มานะครับผมแล้ว ข่าวของ Binance เนี่ยมันจะทำอ่ะคล้ายๆกับ Ethereum เลยก็คือ เมื่อทุก transaction เนี่ย มันจะเผาเหรียญเหมือนกันนะครับผมมันจะเผาเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ย Binance เนี่ยมันจะเป็นแบบโอ้โหสามตัวเนี้ย Bitcoin Ethereum Binance เนี่ยมันจะเป็น The King เลยนะครับผมมันจะมันจะครองอยู่อย่างเงี้ย นะครับปีหน้าเนี่ย เก็บไว้เลยนะครับผมเก็บไว้ได้นะครับ โอเค ตามนั้นนะครับทีนี้ ตอนเนี้ย Ethereum เนี่ย ผมขายไปในราคา สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอขึ้นมาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเอาความรู้สึกของการที่ว่าเฮ้ย เราเอาไปขายได้เนี่ยเราต้องซื้อในราคาที่ถูกนะครับทำ ตามสูตรเหมือนเดิมนะครับดู อาร์ เอส ไอ เป็นหลักนะครับผมอ่าอันนี้หกสิบใช่ไหม ตอนนี้ผมคิดว่าช่วงเนี้ย Ethereum เนี่ยมันจะไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะเป็นช่วงของเอาคอยแล้วอ่ะนะครับผม อ่าเพราะฉะนั้น Ethereum เนี่ยผมให้อะไรราคา โอ้โห จะมาอยู่ จุดนี้เลยเหรอ มันจะไป สี่พัน <laughs> อีกรอบนึงเลยเหรอเนี่ย แต่ว่าโอเค ไหนๆก็เผื่อๆจะได้เหมือนกันนะครับ เราเขียวๆเนี่ยเราอย่าไปเข้ามันเนี่ย มันคือการแบบแรงซื้อมันเยอะ ถ้าเราเข้าเนี่ยแล้วมันร่วงลงมาเนี่ย เราอาจจะติดดอยได้เลยนะ เงินจมอ่ะนะครับ ไม่ถือว่าดอยหรอก เพราะว่า Ethereum บิตคอยน์ Binance เนี่ยมันเป็นเหรียญที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยผมอาจจะตั้ง อ่าที่ สี่พัน นะครับผม สี่พันสิบ แล้วกันนะครับผมประมาณนั้น อาจจะซื้อที่ราคา สี่พันสิบ นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้แนะนำการลงทุนนะ ผมเล่นเพื่อเอามันนะครับ เพื่อนๆอย่าทำตามผมนะครับผม อ่าที่ สี่พันสิบ นะครับ แต่จริงๆมันไม่น่าลงนะ เพราะตอนเนี้ย Ethereum สองจุดศูนย์ มันจะ มัน hard fork วอเตอร์แล้วนี่ ใช่ไหม โอ้ โอ้ ไม่ใช่ต้อง สี่พันสิบ โอเค อันนี้ก็ อ้าว โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปตั้งแล้วกันเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหรียญ อ่า บี ยู เอส ดี น่าจะไปอยู่ใน ใน ใน ในการถอนนะครับผม อ่า นี่ก็ราคา สี่พันสิบ ส่วน Bitcoin อือฮึ โอ้โห เอ้ย แต่ตอนนี้มันก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ใช่ไหม เราจะซื้อในราคาที่ อาร์ เอส ไอ สามสิบ นะครับผม เพื่อนๆก็ไปกะคาดคะเนกันเองนะครับผม อ่า หกหมื่น หกหมื่นหนึ่งร้อย นะครับผม หกหมื่นหนึ่งร้อย บิตคอยน์ หกหมื่นหนึ่งร้อย น่าจะได้อยู่ น่าจะ น่านะ น่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ ที่ สามสิบ แต่จริง อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะเฉลี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> เหมือนรูปปากนกเลยนะครับ อ่า อันนี้ โอ้โห อันนี้ก็ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะ Binance อ๋อ Binance จะทำกิจกรรมเหมือนกันนะ เป็น เป็นรัฐ ไม่ใช่รัฐแผ่นนะครับ เป็นร้านพูนะครับผม ก็ใครครอบครองเหรียญ Binance นะครับผม ครอบครองเหรียญ บี ยู เอส ดี ก็เอามา เอามาใส่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยว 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 ในเมื่อสองตัวนี้อาจจะ อาร์ เอส ไอ สูง เราก็อาจจะไปดูตัวอื่น วันอิน วันอิน เป็นยังไง อืม โอ้ วันอิน วันอินนี่ผมให้ราคา ห้า ห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญเท่านั้นนะครับผม ถึงจะ ผมถึงจะเล่นนะครับ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ลงมาผมก็แค่ไม่เล่นเท่านั้นเอง ไม่ เพื่อนๆ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้น่าเล่น เฮ้ย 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 เอฟ ที เอ็ม ตัวนี้โอเคนะครับผม ต้องบอกเลยว่า เฮ้ย มันเป็นเหรียญที่โอเคมาก อันนี้ ไอ เอส โอ้ นี่เดี๋ยวผมต้องกลับมาโฟกัสละนะครับ อ่า เอส ที โอ้ มันลงมาถึงแล้วราคานี้เลยฮะ โอเค งั้น อืม งั้นผมให้ที่อันนี้เลยแล้วกันนะครับผม สามจุดศูนย์ห้า นะครับผม สามจุดศูนย์ห้า ก็ตัวนี้น่าเข้าได้ เดี๋ยวผมต้องติ๊กละ ตัวนี้โอเค อ่า ลูนเหรอ ลูนเหรอ ลูนก็ อ่า ประมาณนี้ก็ยังได้อยู่นะ เข้า เข้า เวลาจะเข้านะครับ ผมจะใช้เทคนิคโดยการแบ่งไม้นะครับผม แบ่งไม้ไม่ใช่เข้าไปพรวดเดียวเลย เข้าไปพรวดเดียวมันอันตราย เผื่อซื้อไปแล้วแล้วมัน มันเด้งลงมาอีกอะเรายังมีไม้สำรองในการซื้อนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ ส่วนอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับ นี่ก็สวัสดีครับ